สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Boy Rider นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในการลงแอปในการปรับขนาดหน้าจอให้เราเนี่ยสามารถที่จะกดงานง่ายขึ้น จากเดิมนะครับ ที่ตัวหนังสือมันอาจจะเล็กและเรามองลำบากนะครับ ก็ขยายฟอนต์นะครับให้มันใหญ่เป็นพิเศษ ปรับขนาดหน้าจอให้เหมาะสมกับการกดงานแล้วก็ ความถนัดของเรานะครับ ซึ่ง ปกติการลงแอปพวกนี้นะครับ ก็จะมีคนที่เขาอาจจะรับในการลงอาจจะ ห้าสิบ บาท ร้อย บาทก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำให้พวกเราเนี่ยไปทำเองนะครับ มันสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินส่วนนั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีในการที่จะลงไอ้เจ้าตัวแอปนี้นะครับ เราจะต้องมีคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะใช้โน้ตบุ๊กในการ แนะนำเพื่อนๆในการลงนะครับสำหรับแอป ที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็จะเป็นแอปตัวนี้นะครับ Resolution Changer นะครับ ก็เป็นแอปที่ ใช้ในการปรับขนาดของฟอนต์ ปรับขนาดของหน้าจอนะครับ ให้มันมีความใหญ่เป็นพิเศษ ให้มีความยาวความสั้นเป็นกรณีพิเศษนะครับ ซึ่งไม่ใช่แอป ในการที่จะโกงกดงานเป็นอย่างไรนะครับ วิธีการที่จะลงนะครับ เบื้องต้นนะฮะ สิ่งที่เราจะต้องมีนั่นก็คือนะฮะ เราจะต้องมีตัวนี้นะครับ Minimal เอ ดี บี and Fastboot นะครับ เป็นโปรแกรมที่จะใช้ในการสื่อสารกันระหว่างตัวคอมพิวเตอร์นะครับ กับ มือถือของเรานะครับ ในการที่จะใช้คำสั่งให้มันสามารถทำงานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลบแอปนี้ออกไปก่อน แล้วก็จะได้ทำไปพร้อมๆกัน นะครับ อ่ะ ผมลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ในการที่เราจะเริ่มทำก็คือ นะครับ เสียบสายนะครับ ชาร์จเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็เข้าไปเปิด สิทธิ์ในโหมดพัฒนาของตัวเครื่องให้สามารถที่จะลงแอป หรือว่าลงโปรแกรมเนี่ยผ่าน ยู เอส บี ได้นะครับ เปิดเข้าไปก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ ยืนยันแอปผ่าน ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเครื่องของผมนี่รูทมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องไม่รูทมันจะมีคำว่าแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน ยู เอส บี ก็ไปติ๊กให้หมดทั้งสามอันนะครับ เปิดเสร็จก็ติ๊กปิดไปเลยนะครับ คราวนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะต้องให้ตัว เอ ดี บี นะครับ เชื่อมต่อกับมือถือของเรานะครับ ด้วยวิธีการเปิด ขึ้นมาที่โปรแกรม เอ ดี บี Fastboot นะครับ แล้วก็เอาคำสั่งในการที่จะ ให้โปรแกรมเนี่ยมันเชื่อมต่อกับตัว มือถือของเรานะครับ โดยใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ adb device นะครับ อ่ะ แล้วก็ พิมพ์ไปเลยนะครับ adb นะครับ device v i c e s นะครับ enter หนึ่งครั้ง ถ้าเกิดว่ามันถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดว่ามันถูกต้อง ตรงนี้นะครับมันจะขึ้นรหัสของเครื่อง มานะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกต้องมันจะขึ้นแปลว่า fail นะครับ fail ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ถือว่าถูกต้องนะครับ แล้วก็คำสั่งต่อมา คำสั่งต่อมาพิมพ์ adb นะครับ shell s h e l l นะครับ enter หนึ่งครั้ง อันนี้ถือว่าเครื่องเรา กับ Fastboot เชื่อมต่อกันที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ Fastboot เชื่อมต่อกับมือถือเราก็ปิดไปปกตินะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ไปที่ Store ของเราแล้วก็ไปโหลดแอปตัวนี้นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ Resolution นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ ติ๊กเข้าไป แล้วก็กดติดตั้งเหมือนกับที่เราติดตั้งแอปทั่วๆไปนะครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมานะครับ ตัว Resolution เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะใช้งานได้ในทันทีนะครับ เราต้องเอาคำสั่งไปเปิดสิทธิ์ในตัว Resolution นะครับ โดย เดี๋ยวคำสั่งนี้นะครับคำสั่งในการเข้าถึงสิทธิ์ ผมจะเอาไปวางในใต้คลิปนะครับ พวกเราก็เพียงแค่เข้าไปกด Copy นะครับ แล้วก็เปิด ADB Minimal ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด Paste แล้วก็ Enter นะครับ หลังจากที่กด Enter เสร็จนะฮะ เมื่อกี้ หน้าจอในตัวแอปมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะบอกขนาดของหน้าจอว่า พันแปดคือความกว้างของหน้าจอนะครับ ความกว้าง ถ้า สองพันสี่ คือความยาวนะครับ ห้าร้อยสี่สิบ คือขนาดความโตของตัวอักษร นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะปรับได้หมดนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดู สมมติว่าปัจจุบันตอนนี้มันอยู่ที่ค่า ห้าร้อยสี่สิบ ในขนาดของฟอนต์ ที่แอปเราประมาณนี้นะครับ แอปเราประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากเพิ่มขนาดให้มันอ่านได้ง่ายขึ้น นะครับ อ่ะนะฮะ ถ้าเราอยากให้ขนาดมันใหญ่ขึ้นก็ลองใส่ไป หกร้อยห้าสิบ นะครับมาแล้วก็กด apply นะครับ confirm นะครับ หลังจากกดเสร็จเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะ ขนาดของตัวฟอนต์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ เห็นไหมฮะ มันตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาที่งานเด้งขึ้นมามันก็จะอ่านได้ง่ายขึ้น หรือว่าเราจะสามารถที่จะ ปรับให้ปุ่มที่กดรับงาน นะครับ รับงานนี้กับปุ่ม รับงานเนี่ยอยู่ตรงกันก็สามารถทำได้นะฮะ แต่ว่าขนาดของแต่ละจอของแต่ละเครื่องจะไม่เท่ากันนะครับ เราไปปรับใช้กันดูนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยบริษัทเขาจะมีข้อความตรงนี้ขึ้นมานะครับ พอมีข้อความขึ้นมาเนี่ย ปุ่มกดรับงานนี้มันอาจจะลันลงมาข้างล่าง แล้วก็อาจจะมาตรงกับปุ่ม ตรงกลางรับงานที่สองนะครับ ก็ไปลองปรับใช้ดูนะครับ อันนี้ผมปรับไปที่ หกร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวเอาไปหกร้อยแปดสิบเลย นะครับ ดูความใหญ่ของมัน อ่ะนะฮะ นะจะเห็นได้ว่าเนี่ยความแตกต่างนะครับ ฟอนต์ของตัวหนังสือเนี่ยจะเห็นแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ มากกว่าพันไม่เห็น แต่ถ้าเอาเดิมๆนะครับ เราจะจะยกเลิกก็กด reset นะมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ขนาดของจอขนาดของฟอนต์ก็จะเล็กลงเหมือนเดิม เวลาที่เราปรับขนาดของตัว resolution นะครับ มันไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนเฉพาะหน้าของ LINEMAN Rider นะครับ สมมติอย่างเช่นนะฮะ ตอนนี้ Standard นะครับ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ผมเปิด Line นะฮะ ฟอนต์เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะฮะ ตัวเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้น นะครับ ใน Line นะฮะ หรือว่าแอปอื่นๆเนี่ย มันก็จะตัวใหญ่เช่นเดียวกัน อย่างที่ผมบอกนะครับ คือแอปเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อให้อาจจะเป็นให้คนแก่คนผู้สูงอายุใช้เวลาพิมพ์เวลาอ่านเนี่ย ตัวหนังสือมันจะจะได้ใหญ่ขึ้นนะฮะ เนี่ยเนี่ยฮะ ตัวอย่าง นะครับ ขนาดของฟอนต์ก็จะใหญ่ขึ้น สามารถที่จะพิมพ์หรือว่าอ่านได้ง่ายมากกว่าปกตินะครับ เห็นไหมฮะ มันจะตัวใหญ่ขึ้นนะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองกลับไปเป็นเหมือนเดิม นะฮะ กดรีเซ็ตนะฮะ ทุกอย่างก็จะกลับมาเท่าเดิมนะครับ เนี่ยฮะ ตัวหนังสือก็จะเล็กลง แล้วก็ฟอนต์เวลาพิมพ์ก็จะเล็กกว่าปกติ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำการลงแอป Resolution Changer นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไป ทำเองนะครับ แล้วก็ลองไปปรับขนาดให้มันเหมาะสมกับมือของเรานะครับ ว่า ปรับขนาดเท่าไหร่แล้วทำให้เรากดงานได้ง่ายนะครับ มันก็จะสะดวกสบายกับเรามากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เพื่อนที่ดูคลิปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่เข้าดูคลิปนะครับ กดติดตามกดไลค์นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำในการปรับสเกลของเอ่อการกระพริบของหน้าจอให้มันไวมากขึ้นกว่าปกตินะครับ มันก็จะเป็นอีก step หนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยกดรับงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปแล้วคุณจะไม่พลาดนะครับ แล้วก็ เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ